สวัสดีครับ Yamaha All New NMAX 155 ครับ ตัวนี้ตัว ชมปัจจุบันที่วางจำหน่ายครับ ก็วันนี้ติดตั้งครับ เปลี่ยน รูชาร์จครับ ของเดิมจะเป็นรูจุดบุหรี่ครับ เบ้ากลมๆครับ ต้องใช้อะแดปเตอร์ของเดิมต้องใช้อะแดปเตอร์เสียบครับ อันนี้เปลี่ยนเป็น USB ครับ โดยตรงเลยครับ ใช้งานได้เลยครับ เอาสายชาร์จโทรศัพท์มือถือครับ เสียบใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ครับ ก็มีทั้ง USB A แบบเก่าแล้วก็ USB-C แบบรุ่นใหม่นะครับ เปิดใช้งานครับเหมือนเดิมครับ step แรกแรกก็ใช้งานได้เลยครับ ก็ สายเสียบชาร์จ ใช้งานได้เลยครับ ถ้าเรามีแบบเก่านะ อ่ะครับเดี๋ยวขอยืมโทรศัพท์มือถือหน่อยครับ โอเค ครับ ขึ้นสัญลักษณ์สายฟ้ามาคือชาร์จไฟเข้าเลยนะครับ ก็ตัวเลขครับ วิธีดูตัวเลขก็คือเดี๋ยวถอดออกก่อน สอนการดูวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับ 12.7 คือแบตเตอรี่ตัวรถนะครับ เมื่อทำการสตาร์ทหรือขับขี่นะครับ ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ แสดงให้เห็นว่าแผ่นชาร์จไฟเก็บเข้าแบตเตอรี่ตัวรถได้ดีอยู่นะครับ 13 นะครับ 14 ครับ ก็ค่าปกติ NMAX ก็ประมาณ 14 กว่าๆนะครับ ประมาณนี้ครับ ปกติดีนะครับ ก็หลังใช้งานก็ปิดฝาไว้ครับ กันฝุ่นกันฝนได้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ส่วนใดขอผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับตามรายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปเราจะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับ ทั้ง Line แอดและ Facebook ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ